มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา ลุกไปลุกลุกเอาเลยเอาไปก่อนอยู่นี่ครับอยู่
อะไร
เฉยๆครับอยู่เฉย
ตัวเป็นๆทั้งคู่เลยพี่เอ๊ะกับพี่ออส
ตัวจริงด้วย
ขอกอดหน่อยได้ไหมคะ
เออ
เออ
พี่อะไรอ่ะพี่
เป็นไรเมธา
ขอเซลฟี่หน่อยค่ะ
ไม่ได้ครับ
เอ้า
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเอ้
ขอลายเซ็นหน่อยก็พี่ขอ
ยเอ๊ะอะไรของคุณ
จามแนวไหนนะคะ
งัดขึ้นอ่ะ
แนวงัดเว้ย
อ๋อ
ดีเลยก็เลยอยากขยายพื้นที่
เฮ้ย
งูปากบาน ห่านยื่นคอ
เต่าเต่าเต่าติงน้องหน่อย
ฉีกโคตรฉีก
ไอ้พูดพี่นัดไว้ไม่ใช่อย่างนี้ เต่า
ผมแนะนำเพลงหนึ่งได้ไหมฮะ
เอามามามาไม่มีเหรอ
ดนตรีมา
โอ้โหมามา
เฮ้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  เฮ้เฮ้
โอ้โห
เฮ้ย
อ้าวไม่ช่วยกันเต้นเหรอครับ
ตัวเพลงอะไรอีกนั่นน่ะ
เพลงตลาดล่างไม่รู้จัก
อุ้ยแรงกันเนี่ย โอ้
เฮ้ย ผมผมไม่ใช่แนวผม
ไม่ใช่แนวเต้น
แนวผมเป็นอีกอย่างหนึ่ง
แล้วคุณสายไหนอ่ะ
อ่ะมา ดนตรีมา
ดนตรี
สายรีวิว สายท่าเต้น
ดูลีลาเจ้าพ่อ โลงปัง โลเหล่า มังไหลฟงทุยห่วงซุยเป็นของเรา จองนานแล้ว ชีปูเห่า เห่าก็เห่าเอาเห่า
ไป
เห่าก็เห่า เอาเห่า
ไป เสียงแห้ง
อะไรมาห้องเดียวหาย
ทำไมเป็นเงี้ย
มาห้องเดียวหายเลย
เอาตรงนี้ใส่ครับ
ไม่เอา ให้คนรู้เลยว่าพี่เป็นอย่างนี้ มาแล้วห้อง เห่าเห่าแล้วก็อาย โอเค
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
สไลด์ยาว
ฮัลโหล ฮะแถวนี้แถวไหนฮะ
แถวลำลูกกาค่ะ
โอ้โห
ลำลูกกาของสี่
สกไกลเลย
ปากเกร็ดครับ คุณจะมาอย่ามาหลอกผม
โอ้โหคุณแม่
เออ
เฮียสุชาติ
ครับผม ฮะมาอยู่ทั้งคู่เลยครับทั้งสองท่านเลยครับทั้งคุณเอ๊ะคุณออสเลยครับได้เลยฮะ จะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับเออคุณเอ๊ะคุณออสครับเราอยู่นานไม่ได้แล้วครับ
มีงานอะไรเนี่ย
งานเข้ามาฮะฉลองอาสมใหม่ครับ
โอ้ย
งานใหญ่ด้วย
คนมารอเป็นร้อยแล้วครับ
ได้ที่ใหม่
งานใหญ่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอทานกาแฟพันธ์ไทยก่อนได้ไหม
ได้เลยครับ เชิญเลยครับ
มีกาแฟอะไรบ้างครับผมแนะนำนิดนึงพันธ์ไทย
ที่สาขาของเราเลยนะคะพันไทยคอฟฟี่เนี่ยมีห้าเมนูยอดนิยมที่อยากจะแนะนำค่ะ
ครับผม อ่ามา
เมนูแรกเลยนะคะพันไทยคอฟฟี่หอมเข้มข้นด้วยกาแฟและนมสดค่ะ
อือหือดีมากๆเลย
เมนูที่สองนะคะ Green Tea Espresso ค่ะสีสันสดใสลงตัวนะคะจากกาแฟนมสดและชาเขียวค่ะแต่ว่าถ้าคุณพี่เอ๊ะนี่นะคะชื่นชอบชาเป็นพิเศษนะคะต้อง
อ่ะฮะ อือหือ อือหือ อะไรเอ่ย อ่า
Lover Tea ค่ะสายชาถูก่ใจมากเพราะว่ามีชาไทยนมสดและชาเขียวค่ะ
นี โอ้นี่สายหวานเลยอ่า
เออใช่แล้ว ยังไม่หมดค่ะเมนูที่สี่ค่ะพันไทยสามสหายนะคะเข้มข้นหอมหวานจากกาแฟนมและชาค่ะอ่า
มีอะไรอีก อือหือสุดท้าย
และ เมนูที่ห้าค่ะพันไทยสามทหารเสือเข้มข้นกลมกล่อมจากกาแฟนมและโกโก้ค่ะ
ครับ อือหือ โอ้โหมีเมนูเยอะขนาดนี้สนใจนะเนี่ยแต่อยากรู้สุดท้ายเลย
ค่ะ
เมล็ดกาแฟเนี่ยมาจากไหนเอ่ย
เราใช้เมล็ดกาแฟคุณภาพได้รับมาตรฐานค่ะจากเกษตรกรชาวดอยสะเก็ดนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแล้วเราก็เอามาคั่วคั่วคั่วได้อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทำ
ไปไปคั่วหลังร้านได้ไหม
เอ้ ย
ไม่ได้ครับเสีย
ไม่เอาสิคะนี่ไม่ใช่แดนเซอร์นี่เป็นนักร้องค่ะ
อืม อืมใช่ค่ะโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ศิลปินดังเลยนะไปไหนชอบขโมยทิชชู่ที่ร้านเขาเอาคืนเขาไป
กระดาษเขาดี
เฮ้ย
พันไทยกระดาษเขาดี
รู้แล้ว
เอาเอาเอาทุกเมนูเลยครับ
ทุกเมนูเลยใช่ไหมคะ
ทุกเมนูเลยเดี๋ยวไปเลี้ยงด้วย
ได้เลยค่ะคุณพี่เอรอสักครู่นะคะ
อ่า ครับผม
อ่าคุณครับคุณครับ
ฮะ
อันนี้ถ้ายืนรอนะฮะไม่ทันแน่ๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้โทรตามแล้วเอางี้เดี๋ยวให้ไลน์แมนไปส่งได้ไหมครับ
ไปส่งถึงที่ได้
ได้นะฮะ
ได้สบายมากเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ไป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 
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีครับพี่สวน
สวัสดีครับ
ซื้อผ้าเบรกเบนดิกหน่อยครับพี่
จะเอาล้อหน้าหรือล้อหลังดีครับ
เฮ้ยผมสี่ล้อเลยพี่เพราะความปลอดภัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ถามจริงๆครับทำไมถึงชอบผ้าเบรกเบนดิกครับ
อ๋อก็เพราะผ้าเบรกเบนดิกเนี่ยครับมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกเลยพี่
โอ้โหคุณนี่ฉลาดเลือกจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผ้าเบรกเบนดิกของเราปรับสูตรใหม่เงียบขึ้นเบรกดีขึ้น แถมประสิทธิภาพยังดีกว่าเดิมอีกต่างหากนะครับ
โอ้โหเฉียบเลยพี่งั้นจัดมาสี่ล้อเลยพี่จัดให้ผมหน่อย
ได้ครับผม
ขอบคุณมากครับผม เบนดิกเบนดิก โอ้โหน่ารักงี้ <coughs> เออ
อะไรคะ
เหงื่อไหลเพราะหน้าร้อนแต่ที่พี่ใจอ่อนอ่ะเพราะน้องน่ารักนะครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออหนังสือต้องใช้ดินสอ สอง บี แต่ถ้าอยากมีความรักดีๆต้องมีแค่สองเรานะครับ
เข้าใจพูดเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออเออพี่ไม่อยากเป็นตับอ่อนอยู่ข้างไตครับแต่พี่อยากเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่อยู่ข้างหัวใจเธอ
ผู้วิชาการก็มี เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หมดแล้ว
หมดมุกแล้วเหรอ
เจ็บไปหมดแล้ว นี่ถ้าอยู่บางกะปินี่เรือวิ่งได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
แสนแสบ
เป็นคลองเลย
เอองี้ดีกว่า
อะไรจ๊ะ
พี่ว่าเราไปดูหนังกันสักเรื่องไหมอ่ะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
โอ้ยจุงหมาผ่าไฟแดงไง
แล้วเมียพี่ไม่ว่าเหรอ
โอ้ยเมียพี่อะตายไปแล้ว
ไอ้แก เมียตาย งั้นจ่ายตามเมียไปก็แล้วกันไอ้แกไอ้แกไอ้แก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออได้ได้ได้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ได้
เอาอีกเอาอีก
โอ้ย หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยใครมา
ใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเต้นคุ้นๆน่ะ เฮ้ยไอ้แขนควง เฮ้ยไอ้ตั้มเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ควงแล้ว
ไอ้ไอ้ลูกตั้มเต้นหนักกว่านี้อีก เอาอีกเอาเอาอีก
ใครคะเนี่ยพี่พี่เป็นใครคะเนี่ย
ตลกครับ
นี่นะถ้ามาทรงนี้นะเราว่ามาหาเสียงอย่างแน่นอนเลยเนี่ย
เฮ้ย ตายแล้ว ตาถึงอ่ะ
ใช่
นี่คุณรู้ได้ไงว่านี่คือคุณชัชวาลฉายาใจถึงพึ่งต่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่งต่อย
ครับ
ต่อยนานยัง
ต่อต่อย
เอ้ามันเป็นไงบ้างน่ะ
ยังไงอะ
ฉายาอะไร
นี่ไงใจถึงพึ่งต่อย
ต่อยนานยัง
ต่อต่อย ก็พึ่งอะก็ต้องไปต่อ
ตกลงตัวอะไรต่อย
พึ่งต่อย
ต่อยนานยัง
ต่อต่อย
ต่อต่อยหรือเปล่า
ตลกกันพอแล้วนะไอ้หอย แจกนามบัตรนะ
ครับผม แจกนามบัตรของคุณชัชวาลใจถึงพึ่งต่อย
ต่อยนานยัง
ต่อต่อย คุณต้องเอาให้ลงนะครับ
ตกลงต่อต่อยหรือพึ่งต่อย
พึ่งต่อย
ต่อยนานยัง
ต่อต่อย
ไปต่อต่อยสักทีสิ ต่อต่อยใช่ไหม
อุ้ยแจกเองเลย
แหม เนี่ย
น้อมนั่นน่ะ
เวลาเจอใหม่ๆเงี้ยยกมือไหว้สวยนอบน้อม
อ่ะแล้วถ้าเลือกไปแล้วอ่ะ
หายหัว
แจกทำไมผมมาด้วยกัน
แจกทำไมไม่ได้อยากได้
สวัสดีทุกทุกท่าน โปรดมั่นใจในตัวผมแล้วก็ทีมงานที่จะดูแลประชาชน ผมรับรองว่าผมจะคืนความสุขให้กับทุกๆท่านเลยนะครับ
ครับผมนโยบายของเราขั้นตอนแรกลงสมัครจะแจกรองเท้าแตะหนึ่งข้าง
ครับ
ถ้าเลือกเขาได้เป็นก็เอาข้างที่สองไป
ถ้าแจกข้างซ้ายมาพร้อมกันทำไง
ก็จะเดินไปอย่างเงี้ย
เอาเอาคืนไปเลยค่ะ
เก็บไว้ก่อนครับ
ไม่อยากได้อ่ะ
เอาไว้เถอะ
มีนโยบายอะไรบ้าง ต่อยนานยัง
เพิ่งต่อย นี่ ผมมาหาเสียงนะครับ
หาเสียงอะไรอะคะ
ขอบคุณ
นี่มาลงสมัครครับ
เขาลงสมัครเลือกตั้งอะไรฮะ
ลงสมัครเลือกตั้งนายกอบกอย
เฮ้ยอบกอยมันคืออะไรครับไม่เคยได้ยิน
ตอบเป็นแบบเพลงสิตอบก็แบบเพลง
ได้ครับท่าน ไม่ดอกจอปอจะเออเออไม่ดอกจำปา โอ้ไม่ดอกจอปอแล้วจะเออเออโอ้ไม่ดอกจำปา มาเล่นทายปัญหาปัญหาคืมอกคืมใจปัญหาคืมอกคืมใจ
พอทอพอทอพอทอแปลว่าอะไร พอทอพอทอ
พอทอแปลว่าอะไร
แต่นึกไม่ออกแล้วจะบอกให้
ลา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 
พอทอแปลว่า
พอทอ
ฮะ
ปอเธอ
พอทอแปลว่าพันพันไทยก็ยังไง
ตะแลนตะแลนตะแลนพอทอพอทอพอทอแปลว่าพันไทย
แต่นึกไม่ออกก็จะบอกให้
เอ้ยลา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  ลาลา
พอทอแปลว่าแปลว่าเพื่อนไทยก็ยังไง
พันไทย
พันไทยก็ยังไง กอดอกอดอกอดอแปลว่าอะไร กอดอกอด
กอดอแปลว่าอะไร
แต่นึกไม่ออกก็จะบอกให้
ลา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  ลาลาเดี๋ยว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  อย่าหยาบนะอย่าหยาบนะ
กอด
กอดอแปลว่า
แปลว่ากระดาษก็ยังไงกปกปกปแปลว่าอะไรกปกปกปแปลว่าอะไรถ้านึกไม่ออกก็จะบอกให้
ลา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  อย่าอย่าอย่าทะลึ่งนะกอปอแปลว่า
ยังไง
เฮ้ย ไม่เอาที่ไม่อยากที่ท่าน
กระเป๋าก็ยังไง
เอาอีกเอาอีก
ตอรอ
ตอรอแปลว่าอะไร ตอรอตอรอตอรอแปลว่าอะไร
นึกไม่ออกก็จะบอกให้
เฮ้ยลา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 
ตอรอตอรอแปลว่า
ตายอุ้ยตายอุ้ยตายอะไรเนี่ย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สมส่วนเหลือกี่ตัวแล้วเนี่ย
หน้าร้านเหลือสองตัวครับแต่ในสต็อกเหลือสามตัวผมเกรงว่าจะไม่พอขายครับเจ๊
ไม่ใช่ฉันหมายถึงลูกหมาที่คลอดลูกหลังร้านเนี่ยเหลือกี่ตัว
เหลือตัวเดียวตาบอดไม่มีใครเอาครับ
อุ้ยน่าสงสาร
เฮ้ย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 
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีน้องสาวอุ้ยพัดลมฮาตาริสองตัวนี่สวยจังเลยมาใหม่เลยจ๊ะ
ใช่ค่ะพัดลมฮาตาริดีไซน์ใหม่แบบ slide fan รุ่น เอส สิบหก เอ็ม หนึ่ง และแบบ table fan รุ่น ที สิบหก เอ็ม หนึ่ง ดีไซน์ใหม่จากฮาตาริตอบโจทย์ทุกความสวยบอกลาทุกความร้อนค่ะ
โอ้แล้วมันต่างจากรุ่นเก่ายังไงล่ะเนี่ย
ก็ตรงนี้เลยค่ะคุณพี่เปลี่ยนรูปทรงตั้งแต่ฐานไปจนถึงหน้าปัดตั้งแต่ใบพัดไปจนถึงที่จับแต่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 ที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยคือประหยัดค่าไฟค่ะจะตั้งมุมไหนก็สวยหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องครัวหรือว่าห้องนั่งเล่นค่ะ
โอ้ยนี่พี่ชอบมากเลยและชอบที่สุดเลยนะไอ้ตรงที่ประหยัดไฟนี่แหละนะงั้นพี่ขอ test ดูได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เอ้ย โอ้ยเย็นจังเลย
ยังไม่ได้เปิด
อ่า
ตลก
โอ้ยโอ้เย็นจริงๆโอ้เย็นมากเลยโอ้ยสุดยอดมหาศาลเลยทีเดียวเชียวเดียวโอ้โหโอ้โอ้โอ้ยเฮ้ยตัวนี้ก็เย็นตัวนี้ก็เย็นเฮ้ยเย็นทั้งสองตัวเลย
แน่นอนค่ะเพราะว่าพัดลมฮาตาริเนี่ยตอบโจทย์ทุกความสวยบอกลาทุกความร้อนอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยถ้างั้นน่ะพี่เอาพัดลมฮาตาริรุ่น table fan และ slide fan เอาสองตัวเด้อ
จัดไปค่ะ
โอ้ยแจ๋ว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 โอ้ย เย็นเย็นเย็นชอบสวยด้วย
เฮ้ยพี่เก่งก็ดีพี่
อ้าวอุ้ยสวัสดี
อ่านข่าวนี้ยังเนี่ย
ยังยังยังข่าวอะไรวะ
นี่ไงเรื่องผัวผัวเมียเมียพี่
อุ้ยผัวผัวเมียงั้นอ่านเลยพี่ชอบยุ่งเรื่องผัวเมียอยู่แล้ว
ข่าวก็คือ
ยังไงอุ้ย
ผัวเก่าขับรถกระบะไล่ชนมอเตอร์ไซค์ของผัวใหม่ของเมียเก่าทั้งผัวใหม่และผัวเก่าไม่ยอมกันเมียเก่าก็เลยไปดูผัวใหม่ที่ถูกผัวเก่าไล่ชน ในขณะที่ผัวเก่ายังคงแค้นเมียเก่าและผัวใหม่ของเมียเก่า ผัวใหม่ของเมียเก่าได้รับบาดเจ็บด้านตำรวจได้ทำการสอบปากคำทั้งผัวใหม่และผัวเก่าของหญิงที่เป็นเมียเก่าของผู้ก่อเหตุ ผัวเก่ายังคงหึงหวงเมียเก่าที่ไปมีผัวใหม่ ผัวเก่าเลยแค้นผัวใหม่ของเมียเก่าเลยก่อเหตุขับรถไล่ชนผัวใหม่ของเมียเก่าดังกล่าวจบข่าว
เฮ้ยมันจะไม่ดูงงๆอย่างนี้วะเนี่ยข่าว
เออผมก็งงเลยพี่โอ้ย
สรุปใครชนใครวะ
สงสัยผัวเหมาชนผัวไก่
ผัวใหม่ชนผัวเก่าเฮ้ยยิ่งฟงยิ่งงัง
ฟังยิ่งงง
โอ้ยตายแล้วโอ้ยไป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 ไหนก็ไปไปน้องอย่าลืมนะฮากาลิสองตัว
ตอรอ
ตอรอแปลว่าอะไร ตอรอตอรอตอรอแปลว่าอะไร
นึกไม่ออกก็จะบอกให้
เฮ้ยลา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  ลาลา
ตอรอตอรอแปลว่า
อุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตายอะไรคะเนี่ยอะไรคะตอรอตอรอแปลว่าอะไร
ยังไง
มอดอมอดอมอดอแปลว่าอะไร
ว่า
มอดอมอดอมอดอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้
ไอลาลา
ลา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 
มอดอมอดอแปลว่า
มอดอมอดอแปลว่าอะไร
มีอะไร
มอดอแปลว่ามีเด็กก็ยังไง
อพอพอตมพ
อะไรนะ
แปลแปลว่าอะไรอพตมพ
โอ้ยาวด้วย
แปลว่าอะไร
จะนึกไม่ออกก็จะบอกให้
ลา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 อตมตพ
แปลว่า
ผู้ไม่ต้องพูด
ไม่มีหอเลยนะ
ใจเย็นนะคะใจเย็น
ไร้สาระมากเลยผมขอกลับดีกว่าครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับผมเคลียร์เขาตัดมอดอออกก่อนครับ
มอดอ
มอดออะไร
ไม่รู้หาว่ามีเด็ก
มันมันไม่ใช่ก็
มันไม่เป็นเรื่องจริงเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนเชื่อผมนี่
จะร้อนรนทำไม
มันเป็นการแสดงไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีอรรถรส
ยังไงคะคุณจะคืนพื้นที่ให้ร้านฉันได้ยังคะ
ไม่ได้ ไม่เพราะว่าฟังนโยบายอบกอยก่อน
ตกลงอบกอยมันแปลว่าอะไรครับ
เอ่อนายกองค์การบริหารกุ้งเผาอาหย่อย
โอ้โหนายกกุ้งเนี่ยนะ
ครับผม
จะมาหาเสียง
โมโหไปมองหน้า
ต้องมองอะไรครับเนี่ย
เอาเห็นมองโมโหแบบโมโหอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็คิดว่ามาหาเสียงที่แท้เป็นองค์การบริหารกุ้งอ่ะมันไม่เหมาะเลยครับ
ไม่เหมาะยังไงคุณอย่าดูถูกองค์กรผมนะครับกุ้งเผานี่นะครับมันสามารถทำให้คนนี่มีอาชีพมีอะไรมีเงินมีทองเยอะแยะมาหลายรายแล้วในช่วงโควิดเนี่ย มีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นที่ขายกุ้งแล้วได้เงินทองมา
อ้าว
ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ รถนี่มีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ ที่ดินที่นามีอีกไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วแล้วสรุปแล้วมันมันประมาณเท่าไหร่พี่พอจะบอกพวกหนูได้ไหมว่ามันเท่าไหร่
ก็ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
จะถามยาวยังตอบได้ เก่งเก่งจัง แล้วยังไงคะแล้วพวกพวกพวกเราต้องทำอะไรคะเนี่ย
ก็คือแบบว่าเราอยากจะมาให้ความสุขอันนี้เดี๋ยวเรามอบความบันเทิงให้ก่อนเลย
ยังไงคะ
กุ้งอะไรเสียงดัง
กุ้งอะไรเสียงดัง กุ้งแช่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 ตอบถูก
เดี๋ยวให้เป็นเลขา กุ้งอะไรเครียดเครียด
กุ้งอะไรเครียดเครียดกุ้งใจไม่มีลอลิงกุ้งใจจริงๆลอลิงไปไหน
กุ้งอะไร
ผิด
อ่ะทำไมอะคะ
กุ้งที่เครียดคือ กุ้งนาแดนนี้ไม่มีความ
ทุ่งนากุ้งเอามาหากุ้ง ทุ่งทุ่ง
โอ้ยนายกกุ้ง
กุ้งอะไร กุ้งอะไรไม่สด
กุ้งกุ้งกุ้งดิบ
ผิด
กุ้งตาย
ผิด
กุ้งขายมาหลายวัน
ผิดผิดผิด
กุ้งขายไม่ดีแล้วขายไม่ออกกุ้งกุ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยอมเถอะนะ
เดี๋ยวถูกยอมเถอะเดี๋ยวถูก
กุ้งอะไรคะ
กุ้งแห้ง
โอ้ยถึงตัวเลยอ่ะ
ก็ตะกี้มันยังทำให้ตีได้อ่ะ
จับนี่ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อผู้หญิงจับไม่ได้
ไม่ได้ผู้หญิงจับไม่ได้
เออ
นะยังไงก็แล้วแต่ขอมอบความสุขให้กับประชาชน
โอ้ยไม่ต้อง
แล้วลงเบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
เฮ้ย
ยายายา
อยู่กับที่เลย
เดี๋ยวคุณเข้ามาทำไมอยู่ๆคุณเอาปืนนอนหลับลึกเข้ามาทำไม
อะไรนะ
ปืนนอนหลับลึก
นอนหลับลึกปืนอะไรวะ
ปืนกล
จะตายแล้วจะกลมนี่หรอกฮะ
ปืนกลน
ปืนกล
ดูสิเนี่ยอย่ากระเทยไว้ อย่าหนี
มานี่
ตอนนี้ศิลปินคู่หูดูโอของผมหายไปจากงานคอนเสิร์ต
เออหายจริงอ่ะ
ผมรู้ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งในนี้แหละที่เป็นเซเลบของคู่หูดูโอ
อะไรฮะ
เอาศิลปินผมไปซ่อน
เฮ้ย
บอกมา
ไม่เกี่ยว
ค่ะไม่จริงค่ะฉันอยู่แต่ที่ร้านค่ะคุณ
ฮะ
ไม่จริงค่ะไม่ได้เอาไป
ใคร คุณ
เปล่าค่ะ
คุณ
เปล่าครับ
คุณ
ไม่ใช่ผม
ไม่มีใครรู้แล้วก็
เฮ้ยผมมี
ตายไปตั้งแผงนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป
วันไออยู่ไหนนะที่ให้ออกไปเต้นก็อ่านในบทแล้วต้องออกไปเต้นแล้วมาดูไง เล่นตามบทอยู่แล้วดูเปล่าดูเปล่า นี่ดูเลย
กระโดดแบบนี้แม่ยกชอบ
เอาเหรอพระเอกเธอ
นี่เขาชอบผมเหรอครับ
เวลาเวลาพี่จะตีอย่าโยก